พายุฤดูร้อนมาแน่นอน ทั้งลมฝนและลูกเห็บสำหรับช่วงนี้ก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศเตือน ประกาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เป็นฉบับที่ 3 เรื่องพายุฤดูร้อน บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและตอนบน มีผลกระทบบางพื้นที่ในช่วงวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2567 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุม ตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในหลายพื้นที่ ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงเหนือได้พัดนำความชื้นมาจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ จะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีพายุฤดูร้อนขึ้นบางพื้นที่โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกรรโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนอาจเกิดขึ้น โดยให้หลีกเลี่ยงอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรก็ควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายอาจที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วย จะมีผลกระทบบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน วันที่ 8 มีนา 2567 จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 9 มีนา 2567 จังหวัดเลยและชัยภูมิ และวันที่ 10 มีนา จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดร และชัยภูมิ ขอนแก่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ได้แก่ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ขอนแก่น และชัยภูมิ ก็ให้ชาวบ้านระมัดระวังในการที่จะเกิดพายุฤดูร้อน ให้หลีกเลี่ยงในสิ่งที่ไม่แข็งแรง ก็วันนี้มาพูดเรื่องสภาวะอากาศกันสักหน่อย ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัย วาตภัย ช่วงนี้บรรยากาศเปลี่ยนแปลง มีความสุขทุกท่าน ขอบคุณสวัสดี